เอ้ยอยู่นิ่งๆเนี่ยมืออยู่นิ่งๆ <laughs> ว่าวจุฬาของอาจารย์แดงบุญลือนี่เดี๋ยวดูสายซุงนี่ครับทุกคน สูงกว่าผมอีก เดี๋ยวมาลองปล่อยกันนะครับว่ามันจะขึ้นเป็นยังไง
และมันดีอยู่อย่างมันมันล็อกได้เนี่ย ปุ๊บอืมนี่
ขึ้นไหมจะขึ้นไหมจะขึ้นไหม เอ้า โอเคสวัสดีทุกคนสวัสดีผู้ชอบในการเล่นว่าวนะครับวันนี้ได้ว่าวตัวใหม่ ว่าวจุฬาของอาจารย์แดงบุญลือนี่เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันเลยนะทุกคน อันนี้นะครับทุกคนเป็นว่าวจุฬาขนาดจำไม่ได้แล้วแต่ ได้มาในราคาพิเศษของอาจารย์แดงบุญลือนะครับงานว่าวสงขลาปีหกแปด โอ้มันสวยเหลือเกินครับนี่วันนี้ครูบ่าวก็จะมารีวิวนะ รีวิวว่าวเดี๋ยวจะลองปล่อยให้ดูด้วยว่ามันจะขึ้นเป็นยังไง นี่การเหลาเนี่ยโอเคเลยนะครับซึ่งครูบ่าวชอบมากและก็อยากหัดทำสักตัวหนึ่งนี่ก็จะเอาเป็นแม่แบบนะแม่แบบ ก็คิดว่าน่าจะประมาณ หกสิบหรือแปดสิบเซนไม่แน่ใจนะครับ นี่สวยมากสวยมาก นี่ตอนขึ้นมันจะเป็นยังไง ยังไม่รู้เลยไม่เคยเห็นเลยนะครับตอนขึ้นมันเป็นยังไงหัวโทงอย่างนี้เลย การทำนี่เนียบละเอียดมากนะครับ ก็ตัวนี้ซื้อให้ลูกนะจริงแต่อยากเอามาเทสให้ทุกคนได้ดูก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูซุงนะซุงซุงว่าว ซุงว่าวเป็นสูตรพิเศษนะสูตรพิเศษที่ ทำเฉพาะว่าวไม่รู้มันสายหรือเปล่าทุกคน สายไม่สายเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ อ่านี่ นี่ โอ้ดูสายซุงนี่ครับทุกคน โอ้โหโคตรยาวเลย ยาวมาก นี่ นี่สายซุงเนี่ยน่าจะประมาณสูงกว่าผมอีกผมนี่สูงร้อยหกสิบเก้าร้อย อ่าร้อยหกสิบเก้านี่ก็น่าจะประมาณร้อยเจ็ดสิบ ร้อยแปดสิบได้นี่ อืมคน อืมดูความสูง สูงกว่าผมอีก โอ้ย โอ้ย แต่เสียวมากคืออย่าให้มันหล่นนะหล่นแรงๆเพราะว่า กลัวอย่างเดียวเนี่ยกลัวนี่ปีกมันอ่อนปีกมันอ่อน ปีกมันบางมากนะครับบางมากถ้าหล่นนี่หัก หักอาการเสียทันทีเลย อ่าโอเคสวยไหมครับทุกคนลองคอมเมนต์มาหน่อย นี่ ว่าวจุฬาอาจารย์แดงบุญลือได้มาอีกตัวหนึ่ง โอเค เดี๋ยวมาลองปล่อยกันนะครับว่ามันจะขึ้นเป็นยังไงตอนขึ้น ก็วันนี้นะครับครูบ่าวก็ใช้เชือกอันนี้นะครับที่สั่งมา ก็อยากทดลองดูว่ามันเป็นยังไงถ้ามันโอเค เอ่อคือมันโอเคนะครับ ถ้าใช้เล่นว่าวตัวเล็กๆนะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู นี่นี่
อ่าเดี๋ยวมารีวิวม้วนเชือกกันหน่อยนะครับนี่ม้วนเชือก นี่ม้วนเชือกอันนี้นะเดี๋ยวครูบ่าวจะรีวิวลองเล่นกับว่าวจุฬาตัวนี้ให้ดู อืมก็ใส่ไปในในช่องนี้นะครับและมันดีอยู่อย่างมันมันล็อกได้เนี่ย ปุ๊บอืมนี่ไม่หมุนแล้ว ดึงออกข้างปุ๊บอ่ามันก็หมุนได้ต่อนะ โอเคเลยโอเคเลยมาผูกซุงกันครับ ผูกซุงผูกซุงนี่นี่สายซุงยาวมาก น่าจะผูกให้หมดนะมันจะมีบ่วงตรงนี้อยู่สามบ่วง สามบ่วงตรงนี้ก็ ผูกเข้าไป ปุ๊บ โอเค โอเคนี่นะครับ เดี๋ยวมาลองเล่นกันนะมาลองเล่นกัน เดี๋ยวจะลอง ตั้งว่าวไว้ ต้องต้องปล่อยเดี๋ยวผมจะผูกไว้ดีกว่าเออผูกกับกับมอไซค์แล้วก็ลองไปปล่อยว่าวดูนะอ่าเชือกก็ผูกไว้ที่แงนรถนะ <laughs> เออลองดูแล้วก็นี่เดี๋ยวลองไปปล่อยดู มาดูกันนะผมจะปล่อยแบบนี้แหละ มันจะขึ้นหรือเปล่า รอลมมา โดยไม่มีคนชักนะโดยไม่มีคนชัก จุฬาหัวโทง จะขึ้นหรือเปล่าครับมาลุ้นกัน จะขึ้นไหมจะขึ้นไหมจะขึ้นไหม เฮ้ย เฮ้ย เอาใหม่เอาใหม่ ใหม่ครับทุกคน เอ้า ลมไม่มาเอ้า เออ เอ้า ขึ้นไปแล้ว เอ้ยให้เชือกไปเลย <laughs> เอาปล่อยไป ปล่อยไป อันเดียว เอา
โอ้ หมดแล้ว เออเล่นจุฬาตะเลาะปักเป้าแล้ว โดนแล้ว เออถ้ามันจะตกดึงนะ นี่นะครับ นี่ ขึ้นไปแล้วนะครับ เห็นไหมไม่รู้ เมื่อกี้ไปทะเลาะกับปักเป้านะ เอาอีกแล้ว ลมไม่ค่อยมีเท่าไหร่ แต่สายสวยอยู่นะ นี่หาลมนะครับหาลมตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆเอาไอ้ไอ้ไอ้ต่อยกันอีกไอ้ต่อยอีก เออตอนนี้จุฬาปักเป้าทะเลาะกันอีกแล้วครับ อ๋อไม่ดีไม่ดี เอาให้เข้าใกล้กันเลย เอาเข้าใกล้กันเลย เออให้มัน เล่นกันแบบเมื่อกี้ นี่โอเคเลยนะครับ สูตรของอาจารย์แดงบุญลือ ตัวนี้นะครับ เอา จับภาพแทบไม่ทัน จุฬาปักเป้า เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าสองตัวนี้ใครจะชนะ นี่เข้าไปแล้วเออเอาไปเข้าใกล้กันเอาเกือบแล้วเอา นี่เป็นการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านของไทยนะครับจุฬาปักเป้า ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ว่าไงว่าไง โอเคโอเคขึ้นไปแล้วยังไม่เข้าใกล้ตอนนี้ เอาปล่อยเลยปล่อยเลย เอา อ่านี่นะครับเชือกนี้เอาอยู่นะครับเอาอยู่นี่ขนาดจุฬาแปดสิบเซน เอ้ยอยู่นิ่งๆเนี่ยมืออยู่นิ่งๆ <laughs> นู่นนะครับโอ้จุฬาสายเร็ว อืมดุกดิกดุกดิกอยู่บนอากาศ อ๋อ
โอเคใกล้ค่ำแล้วเดี๋ยวเราเอาว่าวลงกันดีกว่า เอาไหม เอาว่าวลงอ่ะช่วยม้วนหน่อยนะ ดูสิครับนี่มันสะดวกมากนี่เก็บเชือกแป๊บเดียว โอ้ใกล้หมดแล้ว อันนี้นะครับเวลาเราเก็บก็เอาสายซุงมันมาผูกที่เอวอย่างนี้นะครับ เพื่อครั้งหน้าเราจะเล่นกันใหม่อีกโอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมกดไลค์กดติดตามด้วยครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ครูบ่าวมาเล่นว่าวจุฬา ของอาจารย์แดงบุญลือไว้เพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมเข้าไปคอมเมนต์กดไลค์กดติดตามในช่องครูบ่าว t&d ฟาร์มนะครับ โอเค thank you very good.